สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Wizard with Freedom นะฮะพ่อมดสอนเสกอิสรภาพ วันนี้จะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆในการ เขาเรียกว่า ตีแนวรับแนวต้านนะฮะด้วยกราฟเส้นนะฮะด้วยกราฟเส้น อย่างที่เราเห็นนะครับ กราฟที่เห็นเนี่ยเราเห็นมันเป็นกราฟแท่งเทียนเนาะ อันนี้ก็จะมีข้อดีก็คือมันก็จะแบบบอกรายละเอียดเรื่องของพวกแบบ PA หรือว่า Price Action ได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ทีเนี้ยมันสำหรับมือใหม่เองเนี่ยก็อาจจะดูแล้วงงๆนะฮะ คืออย่างคนที่เขาดูแนวรับแนวต้านเนี่ยเขาสามารถเห็นจุดสัมผัสอย่างเงี้ย หรือจุดสัมผัสตรงนี้ จุดสัมผัสตรงนี้ เดี๋ยวผมลองตีให้ดูนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านนะเดี๋ยวผมเอาเป็นเส้นสีแดงแล้วกันนะ เส้นสีแดงนี่นี่เลย เดี๋ยวผมทำมันหนาให้เนี่ยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้าน แต่อย่างเงี้ยบางคนก็บอกเอ้ยดูยากนะครับ หรือว่าอันนี้ก็เป็นจุดที่มาสัมผัส1จุด2จุด3จุดนะฮะให้ดูจุดที่สัมผัสในอดีตนะอย่างนี้ก็ใช่ อย่างนี้ก็ใช่ เดี๋ยวผมลองตีดูอย่างนี้นะครับ แนวรับเดี๋ยวจะให้เป็นสีเขียว ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยบางทีมันดูยากใช่ไหมครับ ก็จะเปลี่ยนคือเรา จะไม่ใช้กราฟแท่งเทียนเราเปลี่ยนไปใช้กราฟเส้นแทนนี่ ทีนี้ในส่วนของกราฟเส้นเองเนี่ย ให้เราสังเกต เราใช้ time frame 1ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ time frame 1ชั่วโมงขึ้นไปให้เราสังเกตตรงนี้เลยเนี่ย คือถ้ามันมีตัว V เนี่ยตัว V รูป กรณีมีตัว V นะ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้เลยนะ กรณี มีตัว V แบบคว่ำ นะฮะ อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นแนวต้านได้แหละ นี่ อันนี้ก็ใช่ เดี๋ยว copy paste นี่นะฮะเนี่ยตัว V แบบคว่ำ นี่ก็ตัว V นี่นะตัว V แบบคว่ำ สำหรับนักเทรดนะมือจริงๆมืออาชีพหรือว่ามือใหม่เนี่ยก็ เขาส่วนใหญ่เขาต้องตีแนวรับแนวต้านตลอดนะฮะอันนี้ดูง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะง่ายกว่ากราฟแท่งเทียนอันนี้ผมตีเป็นแนวต้านให้เราเนาะถัดมาถ้าเราเจอตัว V เลยตัว V ตรงๆเลย นี่เห็นไหมตัว V เราตีเลย ให้เป็นสีเขียวนะครับแล้วเราดูจุดสัมผัสอันนี้จุดสัมผัสมันลงมาแสดงว่าในอดีตมันจะต้องเกิด แป๊บหนึ่งนะฮะ ในอดีตมันจะต้องเกิด นี่ V ใหญ่ด้วย V ใหญ่ด้วยเนี่ยถ้าเป็น V ใหญ่ก็เหมือนแบบเป็นแนวต้านใหญ่นะครับเป็นแนวต้านใหญ่เนาะแล้วก็ ตีแบบหลาย time frame นิดนึงอย่างเช่นดู H4 H4 มีตัว V ตรงนี้มีตัว V ตรงนี้เราก็มาตีตัว V ตรงนี้ก็ได้เนี่ยฮะของ H4 เนาะ สีเขียวเป็นตัวแทนของ แนวรับนะครับ สีแดงเป็นตัวแทนของแนวต้าน ปัจจุบันราคาอยู่ที่1929แหละ1929ทำท่าเดี๋ยว ทำท่าจะขึ้นนะทำท่าจะขึ้นทีนี้เห็นไหมมันมาถึงแนวต้านพอดี1928เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น แท่งเทียน นะครับ มีการทำเบสแล้วก็ขึ้นไปมีการขึ้นลงมาทำเบสแล้วก็ขึ้นไป คิดว่าน่าจะขึ้นนะครับขึ้นก็ทุกคนกด sell ไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแนว เห็นไหมมันจะพอดีเลยนะครับเนี่ย เส้นนี้เป็นเส้นนี้ ของ Time Frame H4 ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวเหมือนกันตีก่อนนะ1938นะครับ1938ตรงนี้ก็มี1933โอเค ตรงนี้จะมีหลายๆแนวต้านหน่อยโอเคนะครับเนี่ยตัวอย่างเดี๋ยวผมสลับให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะฮะ กรณีเจอตัว V ง่ายๆเลยนะครับทิกนะฮะกรณีเจอตัว V เจอตัว V เราใส่ได้เลยเนี่ย เห็นไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับอย่างของเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มสอนฟรีแล้วก็มีเครื่องมือที่ช่วยในการแบบเขาเรียกว่าอะไรแก้ไม้ออกพอร์ตออกออเดอร์ปั้นพอร์ตนะฮะก็ปั้นพอร์ตจาก100เหรียญเป็นหมื่นเหรียญนะฮะจาก100เหรียญเป็นหมื่นเหรียญแล้วก็ leader ของเรานี่มีการปั้นถึงเป็นแสนเหรียญแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาตัว V นี่เห็นไหมตรงนี้ก็ใช่เนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะหาแนวรับแนวต้านด้วยตัว V เดี๋ยวไม่เอา indicator โอเคเรามาที่นี่เห็นไหมฮะพอดีเลยเป๊ะเลย นะครับก็เดี๋ยวให้ซิกนะให้ซิกก็ ถ้าใครเข้ามานะเวลานี้นะครับมาเวลานี้เนี่ย ไปรอ sell ที่1933นะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันลงต่อ1928ก็ sell เลยได้เลยนะครับ sell ได้เลยแล้วก็ มันอันนี้เป็น high เดิมเนาะถ้าทำลาย high เดิม เราไปดู high ใหม่ตรงนี้ ถ้าสามารถเลยลายนี้ high นี้ไปได้ก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับบ๊ายบาย